สวัสดีเพื่อนๆคนครับพบกับผมในช่อง NKgaming ตอนนี้ก็อยู่ในเกม Revolution Mobile ในวันนี้นะครับผมก็จะมาบอกอ่าเทคนิคการเล่น โอ ซี ซี นะครับผมซึ่งที่ผมทำคลิปนี้มาเนี่ยเนื่องจากว่าผมจะทำการย้ายอาชีพนะในอีก สองสาม วันนะครับผมเพราะว่าอ่าทีมงาน หลายๆอ่าหลายๆตี้เนาะตอนนี้คนในกิลด์นะผมขาดพาลาดินเนาะเนื่องจากมีคนเลิกเล่นไปค่อนข้างที่จะเยอะครับผมผมก็เลยจะว่าจะย้ายไปอาชีพพาลาดิน ที่ผมทำคลิปนี้ขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าผมอาจจะไม่ได้กลับมาเล่น โอ ซี ซี แล้วหรือว่าอาจจะเล่นเป็นตัวเด็กตัวเอาไว้เล่นแสงเทพอะไรเงี้ยแต่ก็คงจะไม่ได้มาจับเหมือนปัจจุบันที่ที่จับมาค่อนข้างที่จะนานนะครับผมโดยเล่นมาประมาณ สี่สิบห้า วัน ก็สำหรับ โอ ซี ซี เนี่ยในวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงเรื่องของการ PVP อย่างเดียวเลยทั้งอ่าหนึ่งหนึ่ง สามสาม ห้าห้า รวมถึงเทคนิคอ่าพื้นฐานในการเล่นในการ combo นะครับผมต้องบอกว่าที่ผมเล่นมาเนี่ยก็ ถือว่ายังไม่ได้ดึงประสิทธิภาพของ โอ ซี ซี ออกมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมผมว่าผมเล่นเนี่ยน่าจะได้ประมาณสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในการเล่น PVP เนาะ อ่าอันนี้ก็เป็นความคิดของตัวเองนะครับผมที่ว่าอ่าเมื่อเจอคนที่เขาแบบช่ำ โอ ซี ซี จริงๆเนี่ยคือแบบ รู้สึกว่าเรายังขาดอะไรอีกหลายๆอย่างเลยแต่ว่าเนื่องจากว่าเราจะย้ายอาชีพอ่าในวันนี้ผมก็เลย มาทำคลิปนี้นะครับผมทำไว้ก่อนเลย โอเคครับถ้าเกิดพร้อมแล้วก็เชิญรับชมต่อได้เลยครับมาเริ่มจากการเล่น PVP หนึ่งหนึ่ง ก่อนนะครับผมสำหรับเซต skill ของ โอ ซี ซี เนี่ยเราจะเปลี่ยนไม่เยอะเนาะอ่าเป็นอาชีพที่ set skill ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับในการเจอ หนึ่งหนึ่ง เนี่ยเล่น หนึ่งหนึ่ง เนี่ยเราจะเล่นเป็นสาย damage นะครับผมอ่าตัวนี้อันนี้เป็นสาย support เนาะอันนี้เป็น damage นะครับ อ่าจะเล่นเป็นสาย damage แล้วก็พรสวรรค์เนี่ยอ่าเราต้องมาเช็คทุกครั้งคือพรสวรรค์ช่องที่สองครับผม พรสวรรค์ช่องที่สองเนี่ยถ้าเกิดเป็นรูปโล่เนี่ยมันจะต้านอ่า reduce damage กายภาพนะครับผมเพิ่ม reduce damage กายภาพแต่ถ้าเป็นรูปคนเนี่ยมันจะเป็นการเพิ่มอ่า reduce damage ที่เป็นเวทเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเจอกับสายเวทเราก็เอาตัวนี้ไปถ้าเราเจอกับสายกายภาพเราก็เอาอันนี้ไป แต่ว่าต้องมาเช็คทุกครั้งนะผมเวลาเข้าเกมอ่าตรงแสงเทพหน้าโหลดอ่าให้เปลี่ยน skill เนี่ยเออเราต้องมาเช็คทุกครั้งเพราะว่าถ้าเกิดเราเอาผิดไปเนี่ยคือชีวิตเปลี่ยนเลย อย่างคุณเจอ Blade Master แต่ว่าคุณดันไปเอาอันเนี้ย เนี่ยมันจะลบ reduce ตัวเองเหมือนเราต่อให้เขาอะครับเพราะว่าเราจะลบอ่าป้องกันของตัวเองเนี่ยหายไป ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้าเจอ Blade Master ก็ต้องเอาเป็นกันกายภาพไป อ่าแบบนี้นะครับผมตัวกายภาพก็เอาเป็นโล่ไปถ้าเกิดเจอเวทก็เอาเป็นอ่า reduce damage เวทไปตรงนี้อันนี้ต้องเช็คทุกครั้ง อ่าต่อมานะครับผมก็คือพรสวรรค์ช่องสุดท้าย เราจะใช้เป็นเพิ่ม damage ของดูดวิญญาณกับรวมเป็นหนึ่งนะครับตรงนี้อ่ารวมเป็นอ่ารวมเป็นหนึ่งอ่าก็คือท่านี้ อ่า ulti นะครับผมสองดาว ส่วนดูดวิญญาณเนี่ยก็คือท่าดูดเลือดตัวนี้ โดยพรสวรรค์ที่เอาไปนะครับผมก็คือเพิ่ม damage อ่าพูดง่ายๆก็คือดูดแรงขึ้นอ่ารวมเป็นหนึ่งแรงขึ้นนั่นเอง อ่ะคราวนี้นะครับผมในการเซตช่องที่สามกับช่องที่หนึ่งเนี่ยคือพรสวรรค์สองช่องตรงนี้ สามารถที่จะเปลี่ยนได้ตามอ่าความถนัด อ่าเช่นถ้าเกิดใครถนัดในการเล่นอ่าปิดวิญญาณท่านี้จะเป็นท่าปาดนะครับผมถ้าใครถนัดในการเล่นตัวนี้นะสามารถที่จะเปลี่ยนตรงนี้เป็นระเบิดอ่าปิดวิญญาณได้แต่เล่นค่อนข้างที่จะยากเพราะว่าในการที่จะดึงประสิทธิภาพของปิดวิญญาณเนี่ยคือคุณต้องไปทำ stack นะครับผมเก็บ stack ของคู่ต่อสู้ก่อนให้มันเยอะๆแล้วมันเวลาที่เรากระโดดเข้าไปปาดเนี่ยมันจะระเบิด stack อ่าเก็บได้สูงสุดยี่สิบ stack นะครับตรงนี้อ่าสามารถที่จะปรับเป็นแบบนี้ได้ อ่าเล่นในรูปแบบนี้ได้หรือถ้าใครไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ก็เล่นเป็นเพิ่ม crit rate ไปเลย ก็จะเป็นตรงนี้ อ่าแล้วก็จะมีอีกอันนึงครับผมก็คือปรับตัวนี้เหลือแค่หนึ่ง แล้วมาเพิ่ม อ่าเพิ่ม M damage และ heal rate ของตัวเองนะครับผม สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ อัพไปเก้า อ่าเซตนี้ก็เล่นได้นะครับหรือว่าจะเล่นเป็น อ่าเหลือหนึ่งแล้วปรับมาเป็นเพิ่มสถานะเงียบตรงนี้เนาะแล้วก็อ่ามาเพิ่มตรงนี้ อ่าในตัวนี้นะครับผมก็คือเวลาเราล็อกขาหรือว่าเราอ่าทำให้เขาติดใบอะไรต่างๆเนี่ยสลับอะไรต่างๆเนี่ยก็คือมันจะเพิ่มอ่า วินาทีให้นานขึ้นแต่ถามว่าอัพไปหนึ่งเนี่ยมันมันไม่ได้อะไรหรอกครับแต่ว่าอ่าหรือจะมาเปลี่ยนเป็นอันนี้ก็ได้ก็แล้วแต่นะแต่สำหรับผมนะผมใช้เป็นตัวนี้นะผมคิดว่ามันเสี้ยววิอะไรเงี้ยมันก็มีความหมายนะครับผมก็เลยมาใช้เป็นตัวนี้แทนแล้วก็จะเป็นเซตแบบนี้เลย อ่ะคราวนี้มาดูที่ skill ครับ skill เนี่ยจะมีสองแบบ อ่ะแบบแรกคือตามนี้ แบบที่สองคือจะเอาอันนี้ออกนะครับผมสำหรับ buff แสงแล้วเปลี่ยนเป็นตัวเพิ่มกักขังวิญญาณมืดเข้าไป อ่ะตรงนี้นะครับผมจะทำให้การเล่นเนี่ยยืดหยุ่นมากขึ้น อ่าแต่ damage ที่ทำเนี่ยมันจะลดลง แต่ถ้าเกิดคุณใช้เป็นอันเนี้ย คือมันจะเป็นชุดเดียวหายไปเลย แต่ว่าถ้าเกิดมันไม่ได้ combo ชุดเดียวเนี่ยการเล่นเนี่ยมันก็จะยากแต่อันนี้ก็สามารถที่จะใช้เป็นเทคนิคได้เนื่องจากว่า โอ ซี ซี เนี่ยมันเปลี่ยนเป็นสายแสงได้นะครับผมอาจจะ buff แสงแล้วไม่มีจังหวะเข้าเนี่ยคุณก็ buff แสงแล้วออกมา heal อ่าแบบนี้ก็ได้นะครับผมก็ขึ้นอยู่กับ step การเล่น นะแต่โดยทั่วไปในการเล่นของผมเนี่ยผมจะใช้เป็นเซตนี้นะครับก็คือเซตที่ใช้เป็นกักขังวิญญาณ เวลาเราสลับมาธาตุแสงเนี่ยมันก็มาใส่กล่องให้กับตัวเองได้เนาะสามารถที่จะยื้อได้ครับ เซต skill ก็จะมีแบบนี้แค่นี้ครับผมสำหรับ หนึ่งหนึ่ง เนาะต่อไปก็จะเป็นการแนะนำเทคนิคการเล่นเบื้องต้นครับผม อ่ะมาเริ่มกันที่การอ่ารู้จัก skill ก่อนแล้วกันนะครับผม อ่ะในการวางเสาเนี่ยตัวนี้ สามารถวางตามตำแหน่งที่เพื่อนๆต้องการ หรือจะเป็นอ่ากลยุทธ์ของแต่ละคนสามารถวางได้หมดนะครับผมไม่มีผิดไม่มีถูกจะวางแถวแถวตัวเองก็ได้ หรือจะไปวางสุดระยะเลยก็ได้ แต่สิ่งที่เราควรรู้นะครับผมเวลาเราวางเสาไปแล้วเนี่ย อ่ะระยะในการกลับเสาเนี่ยเวลาเรากดอีกทีนะครับผมตัวละครของเราจะวาร์ปกลับไปที่เสา ซึ่งเราต้องพยายามเรียนรู้ระยะนะครับผมของการเล่นว่าถ้าเราวางเสาไว้ตรงเนี้ยอย่างผมวางไว้ตรงฝั่งขวาเนี่ยผมเล่นได้ถึงตรงไหน อ่าผมเล่นได้ถึงประมาณไหนเพื่อที่จะกลับไปที่เสาได้ แต่ถ้าเกิดมันเกินระยะสมมุติผมมาเล่นตรงนี้ หรือผมโดนเขาไล่มาจนมาตรงนี้นะครับผมและโดน ซี ซี ผมต้องกลับเสาเนี่ย มันจะกลับไม่ได้เห็นไหมครับเพราะว่ามันเกินระยะ ดังนั้นการวางเนี่ยเราจำเป็นต้องรู้ว่าเราต้องเล่นระยะประมาณไหน นะครับตรงนี้อันนี้ก็คือต้องไปฝึกดูนะ อ่าต่อไปก็คือ เวลา stun คู่ต่อสู้ครับผมมันจะมีทั้งหมดสองท่าหนึ่งก็คือตัวกักขังวิญญาณมืดตรงนี้ สองก็คือท่าสลับ อ่าข้อที่แตกต่างกันเนี่ยก็คือว่ากักขังวิญญาณมืดเนี่ยมันคือการ stun อย่างเดียวนะครับผมอ่ากักขังไว้อย่างเดียวแต่ว่าถ้าเกิดเราเก็บไว้เราใช้ท่าอื่นเนี่ยเราเก็บไว้ แล้วเวลาเปลี่ยนเป็นสายแสงเนี่ยมันสามารถที่จะเพิ่มโล่ให้กับเราได้ตรงนี้ อ่านี่คือข้อดีนะครับผมของอ่ากักขังวิญญาณ ส่วนสลับเนี่ยเวลาเราสลับคู่ต่อสู้ไปแล้วนะครับผมคู่ต่อสู้เนี่ยภายในสามวิเนี่ยเขาจะโดน skill ของเราแรงขึ้นเพราะว่ามันจะลดต้านทานเวทนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นในการใช้ท่าสลับเนี่ยควรที่จะต่อกับท่า damage นะครับผมไม่ว่าจะต่ออ่าด้วยดูดวิญญาณหรือว่าจะต่อด้วยอ่าท่าปาดตัวนี้ก็ได้แต่ควรที่จะต่อ ซี ซี นะครับผม อ่าไม่ใช่ต่อ ซี ซี ควรที่จะต่อท่า damage นะครับ อ่า combo พื้นฐานนะครับผมอ่า combo แรกเลยก็คือเมื่อเริ่มเกมมานะครับผมดูเชิงคู่ต่อสู้ แล้วก็ดูระยะของ skill ตรงนี้ อ่าจากนั้นถ้าเกิดเราคู่ต่อสู้เข้ามาหาเราเนี่ยเราทำการสลับวางพื้นแล้วก็ดูดวิญญาณ อันนี้คือ combo แรก ปึ๊บปึ๊บแล้วก็ดูด แบบนี้ อ่าอาจจะต่อต่อไปก็คือการกักขังวิญญาณอย่างนี้ก็ได้นะครับ อ่านี่ก็คือ combo อ่าพื้นฐานอ่าเวลาเราใช้ skill ไปหมดแล้วอย่างนี้นะสมมุติว่าเพื่อนๆใช้ combo อะไรไปหมดแล้วเนี่ยให้เราออกเลยนะครับผมและเปลี่ยนเป็นสายแสงจากนั้น heal ตัวเอง อ่าจะทำการ heal ตัวเองแบบนี้นะครับผมจนกว่าจะมี skill เพื่อที่จะมาเล่นใหม่ เราถึงจะเข้าไปเล่นนะครับ อ่าอะไรอย่างนี้แล้วอาจจะกักขังทีนึงแล้วมาดูดค่อยดูดวิญญาณ ครับผมต่อไปก็จะเป็นการที่เราใช้เปลี่ยนจากกล่องเนี่ยเป็น buff แสงแทน อ่าเวลาที่เราเปลี่ยนจากกล่องเป็น buff แสงแทนนะครับผมสำหรับ buff แสงเนี่ยเราควรที่จะใช้ combo อย่างที่ผมบอกว่ามันจะเป็น combo ที่ชุดเดียวและสามารถปิดคู่ต่อสู้ได้ โดยเราจะอ่าใช้ buff แสงเนี่ย อ่าสองครั้งอ่าต่อหนึ่งเกม คือหนึ่งนะครับผมใช้ในการเปิดก่อน อ่าการเปิดเราจะเข้าไป buff แสงนะครับผมสลับแล้วก็วางวงแล้วก็ดูดนะครับอ่าส่วนจังหวะที่สองเนี่ยคือจังหวะที่เรามีทางด้านของรวมเป็นหนึ่งแล้วนะครับอ่าเราจะเปิด buff แสงเปิดรวมเป็นหนึ่งและอาจจะเข้าไปสลับดูดต่อ combo หรือว่าจะกระโดดเข้าไปปาดก็ได้ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับรูปเกมนะครับผมแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเรามี buff แสงเนี่ยควรที่จะใช้ combo นะครับผมตรงนี้ก็คือใส่ท่า damage ใส่ ซี ซี เข้าไป อ่าในอีกกรณีหนึ่งนะครับผมเวลาเราเล่นจริงเนี่ยบางทีเราไม่สามารถที่จะ buff แสงคู่ต่อสู้เนี่ยเขาก็รู้เขาก็จะใช้พวกอมตะพวกต้านทานต่างๆ เพราะฉะนั้นมันจะมีอีกเทคนิคหนึ่งคือ buff แสงเพื่อหลอก อ่าสมมุติว่าอ่าเอา combo แรกก่อน combo แรกคือเราอาจจะเปิด buff แสงขึ้นมานะครับผม buff แสงสลับ วงแล้วก็ดูด อ่านี่คือ combo แล้วก็เหมือนเดิมครับผมออก อ่าในจังหวะที่คู่ต่อสู้เนี่ยถ้าเกิดเขาจะเข้ามา stun เนี่ยเราเห็นแล้วว่าเขาจะเข้ามา stun เราแน่นอน ให้เราทำการปาดนะครับผมโดยปาดตัวเนี้ย มันจะกัน ซี ซี อ่าการใช้ปาดเนี่ยมันเลยมีอยู่สองกรณีคือหนึ่งปาดเพื่อที่จะทำ damage ใส่คู่ต่อสู้สองคือปาดเพื่อที่จะกัน ซี ซี เพื่อรอ skill ของเรา แล้วเราก็วนออกมา อ่า ต่อไปนะครับผม combo ที่สองที่ผมบอกก็คือเราต้องอ่าเดี๋ยวต้องเข้าสถานะต่อสู้ก่อน อ่าเราปั๊มลายพ่ายมานะครับผมออกมาจนมีรวมเป็นหนึ่งตัวนี้ อ่าเราอาจจะ ถ้าเกิดว่าคู่ต่อสู้หมดเนี่ยเราเห็นว่าเขาหมดแล้วเนี่ยเราอาจจะสลับเสาแล้วเข้าไปสลับเขา อ่าพร้อมกับ buff แสงแล้วก็วางวงแล้วก็ทำการอ่าดูดอะไรอย่างนี้นะครับผมเป็น combo ได้เนาะ อ่าสมมุติว่าผมไม่มีวงก่อน ผมจะทำการแสงสลับ อ่าแสงสลับนะครับผมแล้วก็ปาดอ่า เปิดรวมเป็นหนึ่งครับผมเปิดแสงสลับ ปึ๊บแล้วก็เข้าไปปาด คือเวลาเราเปิดรวมเป็นหนึ่งมาเนี่ยพยายามนะครับผมให้ รวมเป็นหนึ่งเนี่ยมันโดนคู่ต่อสู้ให้เยอะที่สุด เวลาเปิดรวมเป็นหนึ่งมาเนี่ยเราอ่าไม่ต้องกลัวอะไรเลยนะครับผมคือเราเข้าไปเลย เพราะว่า damage ของรวมเป็นหนึ่งเนี่ยค่อนข้างที่จะแรงมากตรงนี้ อ่าต่อไปก็เป็นคลิปตัวอย่างในการเล่นนะครับ ซึ่งอ่าสำหรับคลิปนี้ก็สามารถที่จะไปหาดูได้ในช่องของผมนะ ซึ่งผมจะมาอธิบายการเล่นสำหรับการเจอ Base Master นะครับผมที่เหลือก็เพื่อนๆก็ลองไปอ่าดูเพิ่มเติมเอานะครับผมบางจังหวะเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ดีไม่ได้ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมแต่ว่าพอจะมองเห็นภาพแล้วสำหรับการเล่น PVP หนึ่งหนึ่ง ของ Occultist นะครับผม อ่า การเจอ บี เอ็ม สำหรับตานี้เนี่ยเขาเล่นเป็นสายดาบคู่นะครับ อ่าเริ่มมาถึงผมจะวางอ่าในส่วนของเสาก่อนสลับครับผมวางวงแล้วก็ดูด อ่าเห็นไหมครับว่า บี เอ็ม เนี่ยเขารู้เขาก็จะทะลวงเงาเรามา อันนี้ผมปาดเพื่อที่จะอ่าทำการกัน ซี ซี กัน stun นะครับผม อ่าตรงนี้ บี เอ็ม เขา stun เราไปหมดแล้ว ผมเลยไม่กลับเสานะเห็นไหมคือเราต้องพยายามรู้ skill ของคู่ต่อสู้ด้วยครับอ่าอย่างเงี้ยถ้าเกิดเรากลับเสาไปเนี่ยแล้วเขามี stun เนี่ยเขา stun เราฟรีเลย อ่าก็ฮิวไปเรื่อยๆพอมีสลับก็เปลี่ยนสายนะครับผมแล้วมาเป็นสายมืดแล้วก็สลับ อ่าเนี่ยพอวางพื้นเนี่ยมันจะ combo กับท่าดูดครับผม ส่วนใหญ่อ่าเปิดรวมเป็นหนึ่งครับตอนนี้ก็เริ่มไล่ละ อ่ะจังหวะนี้ผมรู้ว่าเขามี stun เนาะเราก็ต้องดู skill ของคู่ต่อสู้ด้วยนะครับแต่มีรวมเป็นหนึ่งเนี่ยคือเราไม่ต้องกลัวอะไรมากเราสามารถที่จะเข้าไปแลกได้ อ่ะจังหวะนี้ก็สลับออกมาเพราะว่ามีเสาใหม่เนาะ อ่ะไม่ต้องรีบกลับเสาครับผมคือต้องดู skill ของตัวเองด้วยว่า skill มัน cooldown อ่ะนานประมาณไหนแล้วเขา stun ไปกี่ท่าแล้วอย่าง บี เอ็ม เนี่ยเขาจะมี stun ท่านี้แล้วก็มี stun เตะ stun แล้วก็หมดแล้ว ที่เหลือก็จะเป็นอ่าพันเล่มกับทางด้านของอ่าปลาแล้วจะติดใบนะครับผมอ่า เนี่ยครับแดง อันเนี้ยจังหวะเนี้ยอ่าจังหวะเมื่อสักครู่เนี้ยไม่ค่อยดี อ่าจังหวะเนี้ยจริงๆเนี่ย ผมต้องให้เขาปาอ่าทางด้านของดาบที่ปาใบมาก่อน เนี่ยผมดันไปกลับเสาเนี่ยเนี่ยจังหวะเนี้ยคือไม่ดีนะครับผมอ่า ประมาณนี้ก็วางเสาใหม่ครับผมแล้วก็เล่นใหม่ เวลาเขาแดงเนี่ย อ่าเราสามารถที่จะเปิดนิพพานสวนไปได้เลยนะ อ่านี้ผมเปิดช้าไปจริงๆไม่ต้องไม่ต้องนิพพานก็ได้ครับแล้วก็สลับมาก็ดูดก็เล่นไปเรื่อยๆครับผมประมาณนี้ อ่านี่ก็คืออ่าเทคนิคการเล่นหนึ่งหนึ่งนะครับผมอาจจะไม่ได้อ่าช่ำชองแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็สามารถที่จะเอาไปปรับใช้ปรับเล่นได้นะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณเท่านี้นะครับ อ่าเพื่อนๆอยากจะมาดูในส่วนของคลิป พี วี พี หนึ่งหนึ่ง เนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะไว้อ่าด้านหลังนะครับผมท้ายคลิปเนาะก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ แล้วก็อ่าสำหรับการเล่น สามสามห้าห้า เนี่ยเดี๋ยวผมอาจจะเป็น part ต่อไปที่เดี๋ยวผมอาจจะอธิบายแต่ว่าตัวอย่างในการเล่นเนี่ยอาจจะไม่ใช่ผมเล่นนะผมอาจจะไปดูเกมที่เขากำลังแข่งตอนนี้ของ บี โอ จี นะครับแล้วก็มาอธิบายว่าจังหวะการเล่นเคียวเนี่ยที่เขาเล่นกันแบบช่ำๆเนี่ยเขาเล่นกันประมาณไหนแล้วเขาแก้สถานการณ์อะไรยังไง โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ